เสียงเพลงแผ่วเบาแทบซึ้งใจ นำพาความเมตตา มาสู่ทุกคน โครงการดีงามเกิดจากใจ ช่วยเหลือพระสงฆ์ให้พ้นทุกข์ พระสงฆ์อาพาธผู้ป่วยกายลำบากใจ เจ็บไข้ได้ป่วยไม่รู้จะไปพึ่งใคร แต่มีผู้เมตตามาช่วยเหลือ พระอธิการธงชัยธรรมกาโมหรือ tiantek เฮนแสเจ้าอาวาสวัดวัดแดงประชาราษฎร์บางกรวยไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี พระพุทธเจ้าสอนให้เรารักกัน พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของทุกชนชั้น ร่วมกันทำบุญสร้างกุศล เพื่อพระสงฆ์อาพาธเจ็บป่วย โครงการดูแลพระอาพาธทั่วไทยใจเป็นกุศลบุญกุศลเกิดร่วมกันสร้างสุขให้พระสงฆ์ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขโครงการดูแลพระอาพาธทั่วไทยใจเป็นกุศลบุญกุศลเกิดร่วมกันสร้างสุขให้พระสงฆ์ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข โครงการดูแลพระอาพาธทั่วไทย ใจเป็นกุศลบุญกุศลเกิด ร่วมกันสร้างสุขให้พระสงฆ์ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความ โครงการดูแลพระอาพาธทั่วไทยใจเป็นกุศลบุญกุศลเกิดร่วมกันสร้างสุขให้พระสงฆ์ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข เสียงเพลงแผ่วเบาแทบซึ้งใจ นำพาความเมตตา มาสู่ทุกคน โครงการดีงามเกิดจากใจ ช่วยเหลือพระสงฆ์ให้พ้นทุกข์ พระสงฆ์อาพาธผู้ป่วยกายลำบากใจ เจ็บไข้ได้ป่วยไม่ รู้จะไปพึ่งใคร แต่มีผู้เมตตามาช่วยเหลือ พระอธิการธงชัยธรรมกาโม หรือ tiantek ขึ้นแสเจ้าอาวาสวัดวัดแดงประชาราษฎร์บางกรวยไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี พระพุทธเจ้าสอนให้เรารักกัน พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของทุกชนชั้น ร่วมกันทำบุญสร้างกุศล เพื่อพระสงฆ์อาพาธเจ็บป่วย โครงการดูแลพระอาพาธทั่วไทยใจเป็นกุศลบุญกุศลเกิด ร่วมกันสร้างสุขให้พระสงฆ์ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขโครงการดูแลพระอาพาธทั่วไทยใจเป็นกุศลบุญกุศลเกิด ร่วมกันสร้างสุขให้พระสงฆ์ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข โครงการดูแลพระอาพาธทั่วไทย ใจเป็นกุศลบุญกุศลเกิด ร่วมกันสร้างสุขให้พระสงฆ์ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความ โครงการดูแลพระอาพาธทั่วไทยใจเป็นกุศลบุญกุศลเกิดร่วมกันสร้างสุขให้พระสงฆ์ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข เสียงเพลงแผ่วเบาแทบซึ้งใจ นำพาความเมตตา มาสู่ทุกคน โครงการดีงามเกิดจากใจ ช่วยเหลือพระสงฆ์ให้พ้นทุกข์ พระสงฆ์อาพาธผู้ป่วยกายลำบากใจ เจ็บไข้ได้ป่วยไม่รู้จะไปพึ่งใคร แต่มีผู้เมตตามาช่วยเหลือ พระอธิการธงชัยธรรมกาโมหรือ tiantek ขึ้นแสเจ้าอาวาสวัดวัดแดงประชาราษฎร์บางกรวยไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี พระพุทธเจ้าสอนให้เรารักกัน พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของทุกชนชั้น ร่วมกันทำบุญสร้างกุศล เพื่อพระสงฆ์อาพาธเจ็บป่วย โครงการดูแลพระอาพาธทั่วไทยใจเป็นกุศลบุญกุศลเกิดร่วมกันสร้างสุขให้พระสงฆ์ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขโครงการดูแลพระอาพาธทั่วไทยใจเป็นกุศลบุญกุศลเกิดร่วมกันสร้างสุขให้พระสงฆ์ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข โครงการดูแลพระอาพาธทั่วไทย ใจเป็นกุศลบุญกุศลเกิด ร่วมกันสร้างสุขให้พระสงฆ์ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความ โครงการดูแลพระอาพาธทั่วไทยใจเป็นกุศลบุญกุศลเกิดร่วมกันสร้างสุขให้พระสงฆ์ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข
อยู่ใกล้กับ
ครับ แล้วผมนายแพทย์มนูชัยวงศ์โรจน์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนมขอนมัสการหลวงพ่อ ครับก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนนะที่ได้มีศรัทธา ในการ ช่วยพี่น้องประชาชนในเขตจังหวัดนครพนมนะก็คือบริจาคครุภัณฑ์ทางการแพทย์ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย เราอยู่โรงพยาบาลที่อยู่ติดขอบชายแดนก็ยังมีความจำเป็นต้องใช้ครุภัณฑ์เพื่อดูแลผู้ป่วยนะครับแล้วก็โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนมเนี่ย เราขยายงานเพราะว่าเราเป็นโรงพยาบาลขนาด มันอำเภอขนาดใหญ่นะรับส่งต่อผู้ป่วยจากอำเภอข้างเคียงไม่ว่าจะเป็นอำเภอเรณูนครอำเภอนาแกอำเภอวังยาง รวมทั้งพี่น้องสปป.ลาวด้วยนะที่เจ็บป่วยฉุกเฉินไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัด
อืม
เราสามารถผ่าตัด2กล้องคือไม่ต้องไปกรุงเทพนะ
อืม อ่า
ผ่าตัดตรวจ2กล้องทั้งลำไส้ทั้งกระเพาะ แล้วก็มีสูตินารีแพทย์มีแพทย์ครบทุกสาขามีทั้ง ICU ดูแลผู้ป่วยหนัก คนป่วยที่ ฉุภาวะวิกฤตเนี่ยไม่ต้องไปถึงโรงพยาบาลนครพนมหรือโรงพยาบาลในตัวจังหวัดใหญ่ๆนะก็ถือว่าเป็นการเข้าถึงบริการให้คนไข้ได้รับการดูแลอย่างเท่าเทียมกัน แต่ก็ยังมีข้อจำกัดว่าทรัพยากรที่ให้บริการเนี่ยมันยังไม่ทันกับ ขนาดงานที่เราขยายงานอยู่นะครับก็ อาจจะขอ ขอบพระคุณล่วงหน้านะครับขอความเห็นใจนะครับว่า คนไทยช่วยเหลือกันก็ ครุภัณฑ์ทางการแพทย์คืออุปกรณ์ต่างเนี่ยมันถูกนำมาใช้เพื่อเป็นประโยชน์โดยตรงนะในการร่วมกันสร้างบุญนะครับให้คนพี่น้องคนไทยทางชายแดนนี้ได้รับการดูแลนะครับก็ขอขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณหลวงพ่อครับ
ขอเจริญพรโยมที่ได้รับชมวิดีโอชุดนี้นะครับ ปีนี้เป็นปีที่ 3 ของหลวงพ่ออธิการธงชัยธรรมกโม เจ้าวาดวัดแดงประชาราษฎร์ตำบลบาง สีทองอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะครับแล้วก็ปีนี้เป็นปีที่ 3 ของโครงการดูแลพระอาพาธทั่วไทยแล้วก็โรงพยาบาลนี้ก็เป็นโรงพยาบาลที่ 20 ที่อยู่จังหวัดนครพนมนะครับชื่อโรงพยาบาลอะไรนะโยม
โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนม
ครับก็นะครับก็ทุกอย่างต้องช่วยกันนะครับเพราะนั้นก็หวัง ศรัทธาจากท่านทั้งหลายที่มีศรัทธาต่อหลวงพ่อธงชัยธรรมกโมแล้วก็เห็นประโยชน์และเห็นความสำคัญของการดูแลผู้ป่วยไม่ว่าจะเป็นฆราวาสญาติโยมบาสกบาสิกาหรือว่าพระภิกษุสามเณรก็มีความสำคัญเหมือนกันหมดเพราะการให้ชีวิตการช่วยเหลือให้เขารอดพ้นจาก ความทุกข์ที่เจออยู่ในสังขารร่างกายเนี่ยมีบุญและมีบารมีมาก ถูกไหมนะครับแล้วทางโรงพยาบาลเองเนี่ยจริงๆแล้วในส่วนหนึ่งเนี่ยอยากจะ ให้ทางผู้ที่รับฟังเนี่ยเขาอยากจะช่วย โอนมายังไงช่วยเหลือยังไงหรือว่าถ้าอยากจะทำบุญ
อ๋อ ครับ
กับทางโรงพยาบาลต้องจัดการยังไงได้บ้าง
อ๋อเดี๋ยวมีมั้ง QR code ใช่ไหมเดี๋ยว
ครับ
ก็สามารถบริจาคโดยตรงมาที่บัญชีบริจาคของโรงพยาบาลเรา
ครับก็เดี๋ยวต้อง
ได้เลยเดี๋ยว
มีหมายเลขบัญชีแล้วก็
ขึ้นเลขที่บัญชีให้เขาด้วย
ได้
QR code ด้วย
ใช่ครับจะได้บริจาคไปยังโรงพยาบาลไม่ต้องบริจาคผ่านทางหลวงพ่อ
QR code เดี๋ยวขึ้นได้ เพราะ
นะครับแต่หลวงพ่อจะรับทราบอยู่เพราะว่าทางโรงพยาบาลก็จะแจ้งให้ทราบอยู่ก็ถือว่าได้อานิสงส์เหมือนกันนะครับ
เออ รู้สึกกรณีนี้เขาไปหักภาษีได้สองเท่า
ได้สองเท่า
หักภาษีได้2เท่าครับก็เดี๋ยวนี้การโอนผ่าน
สองเท่า
QR code เนี่ยสามารถขึ้นที่สรรพากรเลย
เข้า สรรพากรเข้าระบบ
ไม่ต้องใช้ใบอนุโมทนาเพราะนั้นโยมให้เข้าใจเลยว่าทุกครั้งการโอนในการทำบุญเนี่ยโยมสามารถหักภาษีได้และสามารถไปเช็คที่
ครับ
กรมสรรพากรเขาจะขึ้นโชว์แล้วก็นำยอดที่บริจาคเนี่ยมาหักภาษีได้ถึง2เท่า
ครับ
บริจาคกับทางวัดเนี่ยหักได้เท่าเดียวแต่ถ้าผ่าน QR code แล้วเนี่ยไม่ต้องใช้ใบ ไม่ต้องใช้ใบอนุโมทนาบัตรไม่ว่าจะเป็นวัดหรือโรงพยาบาลอันนี้ได้ประโยชน์มากเลย
หักภาษีได้สองส่วน
ครับ
แล้วลูกศิษย์ลูกหาวัดแดงเนี่ย
ครับ
มีคนพระธาตุพนมเยอะ
ใช่ครับครับเพราะหลวงพ่อก็พยายามช่วยเหลือโดยการเป็น เขาเรียกว่าสารตั้งต้นหรือพยายามดึงศรัทธาให้ญาติโยมเห็นความสำคัญของผู้ป่วยไม่ว่าจะเป็นพระไม่ว่าจะเป็นญาติโยมก็มีความสำคัญเหมือนกันหมดลองคิดถึงตัวเราแล้วกันว่าเรายังสุขภาพดีไม่มี ความเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยแต่พอถึงเวลาหนึ่งที่เรารู้สึกเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเราต้องการคนดูแลรักษาเนี่ยความทุกข์มันเกิดขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยังมีผู้คนที่มีความทุกข์อีกมากที่รอความช่วยเหลือจากพวกท่านอยู่ ก็ขอให้ทุกท่าน ได้พิจารณาในสิ่งที่ได้รับฟังได้รับชม ได้ฟังในวันนี้นะครับก็ขออนุโมทนา ก็ขอให้โครงการนี้มีความมั่นคงและเจริญและเรียกศรัทธาญาติโยมเข้ามาหามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ก็เคย ไปบริจาคให้กับ โรงพยาบาลนั่นแหละ
ครับผม
ทีแรกเราก็จะไปทำโครงการต่อกันที่นู่นก็มี
เพราะว่า
เนี่ยฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ คุยกันรู้เรื่อง
ต้องจริงๆแล้ว
พี่น้องกัน
ปัจจุบันเนี่ยต้องพยายามช่วยเหลือทางโรงพยาบาลให้มากครับเพราะว่ายังขาดปัจจัยอีกเยอะมากเลยส่วนตามในส่วน เสนาสนะตามวัดต่างๆเนี่ยก็พออยู่ได้อยู่แล้วครับแต่สำคัญจริงๆแล้วก็คือการช่วยเหลือชีวิตคน ให้หลุดพ้นจากความทุกข์นะครับ เราต้องช่วยกันเพราะว่าถ้าพวกเราไม่ช่วยกันแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องยากและเป็นเรื่องลำบากมากเลยพวกเราต้องช่วยกันครับ
ครับ
ก็เสริมตรงนี้ว่านอกจากดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ย
เออ
โรงพยาบาลก็ดูแลสุขภาพพระภิกษุด้วย
ครับใช่ครับใช่
ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เจ็บป่วยเราก็จะมีพื้นที่ หอสงฆ์อาพาธ
ใช่ครับใช่
แยกสัดส่วนนะครับหรือถ้าบริเวณที่ไม่เจ็บป่วยมาตรวจเป็นผู้ป่วยนอกเราก็มีการจัดสถานที่ตรวจ
ครับ
ตาม พระธรรมวินัย
ครับ
ให้ถูกต้องครับ
แล้วด้วยที่อาตมาอยู่โรงพยาบาลมาพอสมควรเหมือนกันอยากอธิบายให้เข้าใจอีกนิดหนึ่งว่าคนที่มาหาหมอตอนเช้าเนี่ย ต้องเข้าใจว่าคุณหมอเนี่ยตื่นแต่เช้ามืดนะครับ6 โมงเดินบอร์ดก่อนนะกว่าจะเสร็จกว่าจะประชุมกว่าจะออกมาตรวจ OPD นอกได้เนี่ย ไม่ต่ำกว่า9 โมงถึง10 โมงเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าหมอมาสายนะครับหมอเนี่ยเดินลงบอร์ดตั้งแต่6 โมงเช้าแล้วแต่ว่าติดภาระที่ต้องดูคนไข้ในก่อนแล้วติดประชุมอีกแล้วก็กว่าจะออกมาตรวจคนไข้ OPD นอกเลยสายเพราะฉะนั้นคนไข้บางส่วนนึกว่าหมอทำไมมาสายหมอทำไมมาช้าไม่ใช่นะคุณหมอเนี่ยตื่นตั้งแต่ตี 5:30 6 โมงเนี่ยเริ่มเดินตรวจคนไข้ในแล้วเพราะคนไข้ในเนี่ยมีจำนวนมากพยาบาลก็หนักหมอก็หนักนะครับเพราะฉะนั้นพอหมอออกตรวจช้าเนี่ยอย่าเข้าใจว่าหมอมาสายไม่ใช่ครับหมอทำงานตั้งแต่6 โมงเช้าแล้ว นะครับก็ขอให้ทราบตามนี้ด้วย
รู้สึกหมอกินข้าวง่าย
ใช่เคยเห็นคลิปอยู่อันหนึ่งเขาบอกหมอกินข้าวง่ายๆคือกล้วยใบหนึ่งกับไข่ต้มหนึ่งลูกก่อนเริ่มทำงาน
ครับต้อง อย่างเรื่องอาหารจานด่วน
ใช่ครับเพราะว่าดูแลคนไข้เยอะมากคุณหมอกับพยาบาลนี่ลำบากเนี่ยลำบากอยู่ครับ
ๆอ่า
มีอะไรอยากจะฝาก เผื่อว่าเป็นสะพานบุญให้ญาติโยม
ครับ วันนี้ตรงกับ วันศุกร์ที่
นะครับ
เขาจะได้ไม่ต้องมา
14 มีนาคม
เนี่ยอาตมาว่าขาดเหลืออะไร
2568 นะครับ
นี่เดี๋ยว
เป็น
บันทึก
ถ้าเรามาแล้ว
โครงการของหลวงพ่อ
แล้วจะเอาไปลง
ว่า
อธิการธงชัย
ที่หน้า
เครื่องผลิตออกซิเจนแล้ว
ธรรมกาโม วัดแดงประชาราษฎร์
มีเครื่องอะไรนะคล้ายๆกันนะ
ตำบลบางสีทองอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ที่มี
ตอนนี้ก็จะมีเครื่องผลิตออกซิเจนอย่างหนึ่งถ้า
ครับเป็นปีที่ 3 ของหลวงพ่อธงชัยแล้วนะครับ
มีขอไปก็คือพวกเครื่อง
แล้วก็ โรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลที่ 20 ของปีที่
แล้วก็เครื่องแบบปรับแรงดันน้ำเกลือที่เป็นสาย
3 โครงการ
พวกนี้ครับแต่ว่าเดี๋ยวรอเขาอนุมัติก่อนเดี๋ยวไม่รู้เขาจะให้อะไรมา
ดูแลพระภิกษุอาพาธ ทั่วไทย ของหลวงพ่อธงชัยธรรมกาโมนะครับ
เพราะเดี๋ยวอันเนี้ยที่บันทึก
ก็ขออนุโมทนา
ผมจะ ขออนุญาตไปลงที่เพจของโครงการ
ในบุญกุศลที่หลวงพ่อได้พยายามนำพา
ว่าได้มาที่โรงพยาบาลแล้วเผื่อว่าท่านผอ.ถ้ามีอะไรอยากจะฝาก
ให้เห็นความสำคัญ ของการดูแลพระภิกษุ
ประชาสัมพันธ์หรือเป็นสะพานบุญ
อาพาธ นะครับแล้วก็เป็นเหมือนได้ดูแล
ก็ได้
แถว
พระพุทธเจ้าด้วยนะครับ
ใกล้วัดเนี่ยก็
ครับอันนี้ก็เป็น
ลูกศิษย์
โรงพยาบาลที่
เป็นคนที่นี่เป็นอะไร
คนทางนี้เยอะ
จังหวัด
นี่นะครับ 1 2
พระธาตุพนม จังหวัดนครพนมนะครับ อยู่ใกล้กับพระธาตุพนมชื่อ
นายแพทย์
นะครับก็ขออนุโมทนานะครับ
โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช